เรามาพูดถึงทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ก่อนนะ
อืม
ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มีการประเมินเอาไว้ในสื่อต่างประเทศที่ออกมาเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้ว นะ
อืม
จะอยู่ในรูปไม่เอ่อไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือว่าหุ้นอย่างเช่นหุ้นโรงงานปูนซีเมนต์ไทย
อืม
นะหุ้นธนาคารไทยพาณิชย์
อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้พี่ขุนแล้วก็ เอ่อเอาเป็นว่าที่ชื่ออยู่ในนามทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เขาประเมินเอาไว้ว่าทรัพย์สินของภูมิพลมีอยู่ประมาณ เอ่อสามล้านล้านบาทเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
โอ้
แต่สำหรับฉันมาประเมินว่าทรัพย์สินของวชิราลงกรณ์ที่โอนมา จากภูมิพลเนี่ยนะที่โอนจากทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มาอยู่ในชื่อวชิราลงกรณ์
อืม
ฉันคิดว่า ไม่น้อยกว่าสิบล้านล้านบาทพี่กุล ฉันคิดอย่างนั้นนะ
สิบล้านล้านเหรอ
เพราะมองดู สิบล้านล้าน
อืม
ก็คือทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในชื่อวชิราลงกรณ์สิบล้านล้าน แต่หนี้ของประเทศเนี่ยหนี้สาธารณะอยู่ที่เก้าล้านล้านนะเวลานี้ ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นี่ใช้หนี้ ใช้หนี้ของประเทศได้หมดเลยนะเราหมดหนี้เลยนะพี่ขุน
อืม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 
นะที่วัดที่อยู่ในในชื่อวชิราลงกรณ์เนี่ย
อืม ครับ
แล้วก็มีอีกก่อนหน้านี้ถ้าไม่ได้เด็กช่วยเอาไว้นะ ตอนที่มันโอนทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เป็นทรัพย์สินส่วนกษัตริย์เนี่ยของเป็นชื่อของมาโอนมาใส่ชื่อวชิราลงกรณ์แล้วเด็กมันไป ไปพูดตอนนั้นก็เอาเด็กเข้าคุกกันไปหลายคน มหาวิทยาลัยสวนสุนันทา ก็เป็นที่ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แต่ตอนนี้ก็เป็นของวชิราลงกรณ์ไปแล้ว
อืม
แล้วเด็กพูดก็เรียกเรียกเรียกอาจารย์คณบดีอะไปหาแล้วก็พระราชทานบอกว่า บอกว่าพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานที่ดินที่ที่ตั้งของมหาวิทยาลัยสวนสุนันทาเนี่ยให้กับมหาวิทยาลัยเอาละมึงทำท่ารับกันอะนะนะแต่ว่ามึงไม่ได้โอนให้กับมหาวิทยาลัยนี่ยังเป็นชื่อมึงอยู่อ่ะ พี่เนี่ยลองคิดดูว่าสร้างภาพกันแบบเนี้ย
อืม
มันถูกไหม ฮะ นี่คือเด็กเขาต่อสู้มาให้ อย่างวัคซีน วัคซีนไฟเซอร์ ก็ต่อสู้มาให้ ใช่ไหมหมอทศพร
อืมใช่
เออไปต่อสู้มาให้ เสร็จแล้ว การกระทำของหมอที่โรงพยาบาลรัฐ แล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลจำนวนมากที่ทำต่อประชาชนที่ป่วยโควิดที่ไปรักษาที่โรงพยาบาลนั้น ไม่ได้สำนึกถึงหมอทศพรเลย ไม่ได้นึกถึงคณะราษฎรเลยเอาละไม่ได้นึกไม่เป็นไร แต่ คุณกลับปฏิ แค่ขอให้คุณปฏิบัติถึงกับประชาชนที่ป่วยโควิดเนี่ยให้มันดีหน่อย พี่ขุน
อืม
พี่รู้ไหมว่าอย่างเช่นเอ่อ ถ้าหากว่าไม่ว่าจะเป็นการ ตายด้วยโควิดหรือว่าฉีดวัคซีนแล้วตาย เขาจะไม่ได้แทงว่าเป็นโควิดตายแล้วก็ไม่ได้แทงว่าฉีดวัคซีนตายนะพี่ขุน
อืมอืมใช่
เขาจะแทงด้วยโรคอื่นเพราะรัฐบาลจะต้องจ่ายสี่แสน
เออ ใช่ แล้วก็เสียเครดิตมันด้วย
เออดูซิแล้วหมอเป็นคนเซ็นใบตายอ่ะหมอทำได้ยังไง
อืม ให้ความร่วมมือไงบิดเบือนข้อมูลข่าวสารตามอำนาจรัฐ
เออ แล้วพี่ลองคิดดูซิว่าเด็กอายุไม่กี่ขวบ พ่อแม่ตายแล้วเขาจะอยู่ยังไง
อืม
ปู่ย่าเขาบอกว่าเลี้ยงไม่ไหวว่าตัวเขาเองเขาก็ยังเลี้ยงตัวไม่รอดเลย
โศกนาฏกรรมชัด
ก็บอกเอาเด็กไปอยู่โรงกำพร้า
ๆอืม
อย่างน้อยที่สุดสี่แสนนี่เขาต้องได้พ่อแม่สองคนก็ต้องได้สักแปดแสน
อืม
มันไม่ใช่เงินของประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่เงินของวชิราลงกรณ์นะ
อืม
นี่มันคือการกู้ มันคือคนทั้งประเทศต้องเป็นผู้ใช้หนี้ แต่ก็ยังทำกับกับเด็กได้ลงคอ นี่คือตัวอย่าง แล้วจะให้ฉันปล่อย สถาบันกษัตริย์เอาไว้เหรอจะให้ฉันปล่อยวชิราลงกรณ์เอาไว้เหรอ
อืม
จะให้ฉันปล่อยประยุทธ์จันทร์โอชาไอ้สามปอทรราช ไอ้ทหารหัวงอกทั้งหลาย ฮะองคมนตรีต้นตีนทั้งหลายเนี่ย จะให้กูปล่อยเอาไว้เหรอ ก่อนที่จะทำอะไรขึ้นมาเนี่ย ตอนตอนที่ปีเอ่อปีหนึ่งหกกับหนึ่งเก้ามึงฆ่าพี่กูนะ
อืม
ตอนปีสามห้ากับห้าสามมึงฆ่าเพื่อนกู กองทัพไทยมึงถามกูไหมว่ากูหายแค้นหรือยัง แล้วนี่ยังมาทำกับลูกหลานกูอีก มึงจะให้กูทนเหรอ ไม่มีวันนั้นหรอกนะ มึงทำเถอะ แล้วก็ให้คิดถึงราคาที่ต้องจ่ายด้วยนะ
อืม
ก็ไม่มีความปราณีในสมรภูมิรบเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มาอีกเรื่องหนึ่งพี่ขุน
ครับ
อีถั่วปากห้าอีบะทูจูออน มันเอาชิโนฟาร์มไปฉีดให้เด็ก เพื่อเป็นการทดลองเพื่อจะเอาผลเนี่ยไปยื่นกับอย.ให้อย.ผ่าน
อืม
พี่ดูความเหี้ยของจุฬาภรณ์สิ
เฮี้ยเฮี้ยมากนะ
ทำไมเราจะต้องเอาผลทำไมจีนในเมื่อจีนเป็นผู้ผลิตชิโนฟาร์มทำไมไม่เอาผลการทดลองว่าจีนเขาฉีดให้เด็กหรือเปล่าเอาผลนั้นมายื่นกับอย.ก็ได้
อืมจริง
ทำไมมึงต้องเอาคนไทยอ่ะทำไมไม่เอาทำไมถึงเอาลูกหลานเราอ่ะมามาทดลองอ่ะ
ก็มันสำเร็จจากซิโนแวคไงจนไอ้ฮูแม่งรองรับไง
ฮะ เออ
ซิโนแวคกรณีซิโนแวคก็เช่นกันมัน
เนี่ยพี่พี่ลองคิดดูสิ
เอาคนไทยเป็นหนูทดลองยาเพื่อที่จะเอาไปชี้แจงกับฮูไปเป็นหลักฐานมานี่ไงฉีดแล้วคนไทยไม่เป็นอะไรมึงรองรับกูด้วย
เออ เออ ก็เนี่ยแหละ ก็ดูดูมันทำดูดูดูอีอีอีปะทูจูออน
อืม
นะฉันน่าอยากให้พี่มาลัยไปไปไปตั้งชื่ออีปะทูจูออนคอหักใหม่นะเพราะว่าปะทูจูออนมันน่ารักเกินไปตั้งให้มันอุบาทอุบาทมากกว่านี้หน่อย แล้วพี่ดงดูซิว่าทรัพย์สินของมันมหาศาลเรามาได้เห็น ไหนจะเหมืองแร่ไหนจะทรัพย์สิน เอ่อทางธรรมชาติใช่ไหมคะพี่ขุนเขาเรียกอะไรอ่ะพี่
อืม
ทรัพยากรทางธรรมชาติของประเทศมึงก็กอบโกยอีก
อืม
นะแล้วไหนจะยาเสพติดมึงก็ยังทำอีก
อืม
แล้วนี่มึงยังมาเอาภาษีของประชาชนไปถลุงอีก พี่ขุนอีสิรินธรนะอีถางจิ้นผิง
อืม
พี่รู้ไหมว่ามันมันงัดงบกลางนะงบกลางหกแสนล้าน
อืม
ที่มันตั้งเอาไว้เพื่อจะช่อฉนเอาไปสร้างให้เอาไปให้วัดจุฬาลงกรณ์สร้างวังหรือเอาไปฟาดเหล้าฟาดกะหรี่กัน
อืม
ที่รัฐบาลไอ้ตู่มันจัดให้ พี่มันไปเอางบกลางมาเก้าร้อยกว่าล้านเอามาซื้อไฟเซอร์
อืม
โดยสภากาชาดไทย ขอถามหน่อยที่งบกลางหกแสนล้านมึงเอาทำไมแค่เก้าร้อยกว่าล้าน
อืม อืม
ฮะ มึงซื้อมาเลยแสนล้านนะก็ไม่มีใครเขาว่าหรอก
อืม
ประชาชนค่อยว่าเอามาฉีดคนให้ทั้งประเทศให้มันจบ ประชาชนเขาต้องการประกอบอาชีพนะเพราะนั่นการที่เราได้เงินมาด้วยการประกอบอาชีพ มันคือเกียรติยศของประชาชนนะประชาชนไม่ต้องการถุงยางชีพไม่ใช่ขอทาน พี่ขุนใช่ไหม
อืม
แล้วก็มาอีก มีคนถามถึงคุณเอสใช่ไหมคะ
อืม
บอกว่าที่จีนฉันส่งข้อมูลไปให้พี่ให้พี่ขุนนะนะพี่ขุนก็ลองดูเอาเรื่องจีนฉันเคยพูดก่อนหน้านี้แล้วว่าจีนจะฟองสบู่แตกเหมือนกับ ปี สี่สิบ ของประเทศไทยเรื่องอสังหาริมทรัพย์ นะฉันพูดเอาไว้น่าจะเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วมั้งนะแต่ตอนวันนี้ข่าวมันออกมาแล้วนะพี่ นั่นแหละตอนนี้มาถึงประเทศไทยนะประเทศไทยปีนี้ปีปีหกห้าเนี่ยงบประมาณเนี่ย สาม สามงบประจำสามล้านล้านบาท นะแล้วก็งบกลางอีกประมาณห้าแสนกว่าล้านเราตีซะหกแสนล้านไปก็แล้วกันนะ
อืม
พี่ขุน
ครับ
ปีนี้ประเทศไทยจะต้องกู้งบที่จะต้องจ่ายประจำเนี่ย เอ่อไม่ ประมาณไม่ต่ำกว่าสองล้านล้านบาท อันนี้ไม่ได้หมายถึงจะมากระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าจะมาเยียวยาโควิดหรืออะไรนะ เอาแค่งบประจำปีนี้
อืม
สามจุดห้า ล้านล้านเนี่ยหรือ สามจุดหก ล้านล้านเนี่ย
อืม
ปีนี้เราเก็บภาษีปีห้าหกเนี่ยเราจะเก็บภาษี ได้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านหรือเปล่า
อืม
มันขาดอีกสองล้านล้านนะปีหกห้า
อืม
เรากล้าท้าได้เลยแล้วรัฐบาลจะต้องขึ้นภาษีจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าเพิ่ม
อืม
ก็นี่ก็คือพูด เพื่อให้เรารู้แล้วก็ เตรียมตัวแล้วว่าเราจะอยู่กันอย่างนี้เหรอ
ครับอืมอืม
แต่สำหรับฉัน
อืม
สำหรับตัวฉันเองนะ ชีวิตนี้ฉัน ก่อนที่ฉันจะตายเนี่ย ฉันจะต้องเห็นประชาธิปไตยให้ลูกหลานฉันให้ได้